PM นะครับ ของคุณสุนทรนามบุดี มื้อนี้มาหนุ่มไลฟ์สด มื้อนี้มาสอดแจ้งจ่างป่างเนาะ แล้วก็มีรักพันเพลงทีมาการกุศลมื้อนี้นะครับ มีมวยให้ชมนะครับ มวยเด็ดมวยดีจากช่อง แต่ละช่องเพิ่นเอามามื้อนี้ บ่ว่าเป็นช่อง 7 ช่อง 9 ช่อง 8 นักมวยมีแต่มันๆ คือกันนะครับ แฟนเพลงที่อยู่ทางนอกเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลแล้วก็เขามาฟังหมอร้องหมอลำกันตลอดสอดแจ้งจ่างป่างนะครับ
มา มา กีกี้มา
เออ ไปใหญ่เฮา
ตองแหน่งอะยามมื้อแลงตองแหน่ง ตองแหน่งยามมื้อแลงตองแหน่ง พอทหารพอมีเหียมีแฮง เฮากะย่างตองแหน่งมากินมาโนรา ตองแหน่งอะยามมื้อแลงตองแหน่ง ตองแหน่งยามมื้อแลงตองแหน่ง
เฮ้ย
โอ้ย บ่แข่งให้กินมาโนรา
แต่เป็น
ไม่ยังสอดใหญ่
ลามก
เนาะ
ลามกจะไหนเนาะ
ในวัด ในวัด ในวัด
เอาผู้สนับสนุนเฮาอีกจักอันก่อน
ผู้สนับสนุนเฮาเตี่ย
ปลากระป๋องร่วมแม่ครัวเด้อค่ะ ปลากระป๋องร่วมแม่ครัวเด้อค่ะ ไปไฮ่ไปนาอย่าลืมซื้อปลากระป๋อง
ปลากระป๋องนี่มันดีหม่องใด
ฮะ
ปลากระป๋องนี่มันดีหม่องใด
เขาบ่ต้องดังไฟเปิดฝากินโลด
แมน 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 ถูกต้อง
เตี้ย
ปลากระป๋องร่วมแม่ครัวเด้อค่ะปลากระป๋องร่วมแม่ครัวเด้อค่ะ
เออ
กะแซ่บนักแซ่บหลายกะแซ่บยิ่งกว่าไผ
ปลากระป๋องนี่มันแซ่บหม่องใด
ฮะ
ปลากระป๋องนี่มันแซ่บหม่องใด
มึงกะเบิ่งผู้ขายเป็นตาแซ่บบ่หัน
แซ่บ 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 ผู้ขายสดสวยงดงาม
โอ้ย พี่น้องเอ้ย คันผู้ขายไปโตงสิ ข่อยเซากินปลากระป๋องตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ
เอา กูบ่ได้เป็นผู้ขาย
ใส่ผู้ขาย
พนักงานอยู่หลัง
ใส่อยู่ใส่
หลังฮ้านมิก
พุ้นแหมผู้เพิ่นขายแหม
ตี้
เออ
ถือเครื่องมื้อนี้ 120 บาทลดพิเศษ
กระป๋องละ 12 บาท
เออ
เออ
บ่ได้เอามาให้ท่าน บ่ได้เอามาขาย
เอามาหยัง
เอามาให้หมู่เจ้าซื้อ
เฮ้ย
อันเดียวกันอะไรใหญ่
ตี้
ไป
เดิกเดิกมาลมหนาวมาเป็นเสี่ยว
ฟาด
เหม็นเหี่ยวซุ้มคณะอื่นมาห่วยห่วย
<laughs>
คณะไหน
โอ้ย พวกหมอลำบ่สวยมาลำแล้วกะเหี่ยวขี้หมกลีไปสู่เก
ว่าสิโทษ
ซุ้มมาลำทีหลังมันละแย่เหม็นเหี่ยวพ่อตาย เหี่ยวผู้ชายกะไข่เว้ย เหี่ยวกะเทยนี่เหม็นไห้ สั่งเว้ย
สั่งบ่
มื้อคืนกะแก่นนครบันเทิงศิลป์
เออ เพิ่นก็ฝากชื่อฝากเสียงไว้นี่ล่ะ
มื้อนี้กะบัวริมบึง เออ มื้ออื่นไปอีกได้ยินว่ารำวง รำวงดาวดาว ดาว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 
ลำเขาลำเพิ่น
ลำวงชาวบ้าน
ตี้
บ่แม่นลำวงกะดาวดาว
เออ เอาจังซั่นล่ะ เอาจังซี่กีกี้
จังไหนใหญ่
มีข่าวดีมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง
ข่าวดีแบบไหนคะ
อ้าว ฟังผู้อกกรมอุตุนิยมวิทยาวังเว้นนั่น
เออ
เพิ่นบอกว่าฝนตกเป็นแห่งๆ
เอา
ฮะ
เพิ่นเตือนภัย
เออ ฝนตกเป็นแห่งๆ
ตี้
แห่งจะแห่งบ่ซื่อๆ พี่น้องขายางเข้ามาขี้ดินไงกุ๊บที
เข้าใจผิดแล้วใหญ่เอ้ย
เป็นแห่งๆเนี่ยหมายถึงว่าจุดนั่นจุดนี้ว่าเป็นว่าแห่งขี้ดินเด้อ
บัดนี้ทักร้อยเอ็ดบ้านข่อยบ่ว่าจังสันนี่หัน
เอาจะอยู่ไรเอ็ดดิ
ว่าจังไหน
เออฝนตกเป็นเปียกๆว่าสัน
โอ้แน่ ขันโตกับเพียกละ
บัดนี้ฝนตกเป็นเปียกๆไข่เนี่ยมันบ่ว่าดีมันบ่ว่าฝนตกเป็นค้างคาว
เอาไปเป็นข้างเข้าไปยัง
ข้างข้าวจังไหน
คันฝนตกเป็นค้างคาวบักสีดาอยู่เฮียนกูเกียงตับเลย
มันหมอแมนจังสันข้างข้าวเนี่ยคือว่าเป็นฤดูกาลของมันไม่ใหญ่
แมน
แต่นายเนาะ
เออ
เป็นทั้ง
นายกับนายบ่คือบ้านคือเมี่ยงเขา
นายยังอีก
นายจังไหนใหญ่
นายหัวข้าออกหักคือหมอย
นี่
นายบักหอยออกกันทั้งปาก
เออ
เงินผู้ดากอยู่ไก่หูหี
เออ
เงินโลกสีเก็บเข่าเทละสอบ
เออ
เงินคำตอบยากกว่าคำถาม
อืม
เงินคนหามหนักกว่าคนชี เงินกูจีบ่เหม็นฉี่ควายเงินคนซวยเล่นอย่างมิตรเสียเงินบักเขียบ่ทอบักแข้ง
เออ
เงินบักแดงบ่ไม่อยากคือบักโฮง
เออ แดงได้จริง
ยาวใหญ่
ฮะ
ให้มาอย่างนั้นกระเป๋าอีอย่างนั้นคอยถามเนี่ย
เอากระเป๋าหนังสติ๊ก
นักสติ๊ก
เออ
เอานักสติ๊กนี่มันมีข้อดีจังไหนคะ
ยิงเป็ดก็ได้
นี่
ยิงไก่ก็ดี
ว่า
ยิงหีดังตบ
ไว้
โอ้ย เมื่อย
หยอกมันจะซื้อดอก
เต้
เอา
ยิ่งหีไม่ใหญ่นั่นแน่น่ะแล้วหัวแห้งโพด
รายงานตัวอย่างเป็นทางการก่อน
คำฝอยลอยผัวพี่น้องหัวจักก็ดอกออกมาแล้วเทียหนึ่งแล้ว
เต้
นี่
จ้า
พวกนั้นเด้
กะกิกี้นัทธิดานี่ราคาออกมาเดี๋ยวรอบที่สาม
นี่เราถามหน่อยตี
เออ
ขอถามจักหน่อยเนี่ย
มา
ขอถามจักหน่อยเนี่ย
ถามจังไหน
ถามรถ
มึงว่ากูสิยืนนึกกูสินั่ง
ฮะ
มึงว่ากูสิยืนนึกกูสินั่ง
กูว่ามึงทั้งหนังทั้งยืดวะ
จะตอบด้วย
อาจจะนอน
ผิด
ไม่ยังกัน
ไปนั่งจ้องจอ
โอ้ย
ปอบเอ้ย
ถามคนก็บ่เห็นตามคำตอบเนาะ
เอาอีกอันหนึ่ง
เอา
อันไหน
มีรถทัวร์อยู่คันหนึ่ง
คันเดียว
เออ
มีพระ
มีพระ
มีแม่ม่าน
มีแม่ม่าน
มีเด็กน้อย
มีเด็กน้อย
มีฝรั่ง
มีฝรั่ง
เออ
สิขึ้นรถทัวร์ไปกรุงเทพแต่ว่ารถคันนั้นว่างอยู่เบาะเดียวเจ้าว่าผู้ใดสิได้นั่งเหงา
เจ้า
บ่เกินพระ
ข่อยวัดคนทองมาพอใหญ่
คนท้องพระ
ผิดทั้งเบิด
ผู้ใดได้นั่ง
ไพศนา
นั่งพร้อมกัน
เอาก็จะนั่งพร้อมกัน
เออ
มันเป็นหยังสินั่งพร้อมกันบ่ได้ในเมื่อผู้หญิงคนนั้นมีทอง เด็กน้อยก็นอนอยู่ในทองของพระอยู่ข้อหิวถงหมากฝรั่ง
แม่นนี่เหลือแสดงว่าเธอของพระ
ปอบเอ้ยเออแม่นอยู่พอใหญ่ ป้าใหญ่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 
<laughs> คอยถามเจ้านะกัน
ฮะ
คอยถามเจ้าก็ได้
สิถามหยัง
มีกอไผ่อยู่9 กอ
เออ
เออ
กอละ9ป้อง
เออ
มีจิ้งหรีดเข้าไปร้องป้องละ9ตัว
นี่
เออ
อยากทราบว่ากอไผ่คืออะไร
กอไผ่คือกอหน่อไม้
เออ
เจ้าเนี่ย
ข่อยก็ว่าก่อไผ่กับก่อไผ่เร็วๆนะพ่อใหญ่
แสดงว่าไม่ได้เจ้าคน
เอามันตอบว่าจังไหนสนะ
เจ้าไม่ได้เตี่ย
บ่ได้นั่นแหล้วมันว่าจัง
เจ้าไม่ได้ข่อยก็ไม่ได้
โอ้ย
ถามหาสิเตยป้าใหญ่ใหญ่พวนพวนพวนลูกกินลูกลูกกินน้ำลูกกินน้ำ
ไม่เอา
ยา
ไม่เอา
ฮะเป็นอย่าง
ซี เอามึงบ่ได้ยินคำโบราณเพิ่นว่าติ
ว่าจังไหนใหญ่
อ้าวเพิ่นว่าขันผู้ใดเอามือสีลุงกินน้ำนี่มือสีกูดเรียกขันบ่จกดากมาดม
เออแม่นี่หลีอ่ะ
เอาดี
เออ
มันเป็นตาญาติแต่พี่น้องบัดเนี่ย
เอาแม่นบ่เอาพี่น้องว่าเพิ่นว่าโบราณว่าผู้ใดเอามือสี่ลุงกินน้ำนี่เพิ่นว่ามือสิกูดขันบ่จกจากเอามาดม
เนี่ย มือจิกพุด
ปาดพุ่นพุ่นพุ่น
ใส่
พระธาตุกับมีป้าสวยงามคักใหญ่กูน่ะเลิศเลิศเลิศ
ป๊า ดพุ่นน่ะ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 อุ้ยงามคักงามคักยื้อพวกนี้หลายสีหลายสีเลิศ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 
อย่าท่วงเว้ย โอ๊ย โจกแล้วบาทเนี่ย
กี่กี้
อ้าว
ว่างหันเธอเอามือข้างไหนซี
ข้างนี้ค่ะ
บัดนี้เธอเอามือข้างไหนซี
ข้างนี้ค่ะ
เฮ้ยอีห่ามึงเอ้ยมือมึงสิกุดทั้งสองข้าง
เสียใจค่ะจะได้กับว่ากูดค่ะใหญ่
มันเป็นอย่างจังสีบ่กูด
กูจกมาทั้งสองมือหรือไหมค่ะ
<laughs> เสียแบบเจ้าเหรอ
เออเอาจังสี่ไป
เสีย
อาจารย์ไหนใหญ่
ที่
เจ้าไปเตรียมสถานที่ให้คอย
เจ้าเห็นยัง
คอยสิสวนอีกีกี้ไปวัด
ไปวัด
ไปหาขอเลข
ตี
ขอเลข
เออ
ขอไปเตรียมสถานที่ให้
ไปเตรียมสถานที่ให้คอยกีกี้
เดี๋ยว เจ้า มีเห็นขันหาป่ะ
มีขันหาขันแปดเหล่าขาวเหล่ากองไข่หน่วย
เออ
สินผืนแพร่ว่า
สินผืนแพ้ว่า
ไปหามาไปฝากคอย
เดี๋ยว
เตรียมไว้
ว่าอยากไม่อยากน้ำข่อยบ่อึดบ่อยาก
เอาเจ้าสิพาข่อยไปใส่ใหญ่
เอากูสิพามึงไปวัดนี่เมียวัดเจดีย์หนุนดวงนี่อีหา
ไปจังไหนเดี๋ยวนี้
เอากระย่างเทเล่เทเล่เขาไปนี่แล้ว
ตี
เออ
ไปเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้แนวไปใหญ่
ไปหาขอเลขพุ่นอยู่วัดอยู่ทั้งเม่มพุ่น
ขอเลข
เออ
เฮ้ยข่อยบ่ไปเด้อข่อยย่านผี
เอา กีกี้เธอเคยเห็นผีอยู่ติเธอก็สิย่านค่ะ
ก็บ่เคยเห็นแล้วใหญ่แต่ว่าข่อยก็ย่านเป็นเด้
เอาเธออยากเห็นผีบ่ฉันสิบอกวิธี
อุ้ยอยากเห็นแล้วเนาะใหญ่
พี่น้องเจ้าอุทุมพรขาเพิ่นว่าขันมองหลอดวางขาสิเห็นผีอีหลีนี่อีฉันว่า
ตี
มองหลอดวางขาลองเบิ่งหามึงเห็นผี
รอดว่าขา
เออกันเห็นแล้วกูสิเว้าสู้พี่น้องชาวศรีสะเกษฟังยังว่า
จังสั้นบ่ใหญ่
เบิ่งโหลดเบิ่งโหลดกีกี้
เฮ้ย เบิ่งกันน่ะ
เอาเลยเอาเลย
ว้าย
เชื่อ
เฮ้ยใหญ่
เป็นจังใดกีกี้
ขนลุกขนลุกขนชิงลุก
มันเป็นจังใดเว้าสู่ฟังกันนะ
เฮ้ยมันจะเป็นผีเปรตคือไอ้บูใหญ่
เอา เธอหูจังใดเธอจังว่าผีเปรต
เอาสิบ่ผีเปรตจังไหนผมยาวกากสากพองหยิกพองหยองไม่ใหญ่
ว้ายพี่น้องคะเว้าตาย่านให้
เออ
กีกี้
ว่าจังไหน
เธอเห็นหน้ามันบอกคะ
แต่ว่าหนามันบ่เห็นว่าใหญ่
ไปเบิ้งหน้าเนี่ยเพียงหาเห็นหน้ากะที่เว้าสู้พี่น้องเพิ่นฟังอีกสัตว์ตัว
ให้คอยเบิ้งหนาอีกทีเดียวเนี่ย
เบิ้งหน้าอีกรอบเดียวรอบเดียว
เอาเบิ้งกับเบิ้งสนะ
เป็นจังไดกีกี้
ใหญ่
เออ
รอบนี้บ่มีผม
เอา มันเป็นหยัง
แต่ว่ามันมาแต่กินว่าใหญ่
มันมาแต่กิน
เออ
กินมันเป็นกินจังได
กินมันเป็นแง่ๆแสๆคือจังผีเปรตตายน้ำนี่ล่ะใหญ่
กูได้ยินหลวงพ่อประกาศอยู่
ว่าจังไหน
เพิ่นว่าก็ได้ผมผีเปียดไปให้หลวงพ่อปลุกเสกเป็นของขลังสิริมงคลบุญเด้
ตี
เอ้ยอีหลีนี่แล้ว
พอดีละข่อยสิได้บ่ได้ญาติผี
ของขลัง
ตี
กูสิโลกไข่มึงก้มไปทั้งพุ่นเด้อ
เอาผมผีเปรตเนี่ย
เอาผมผีเปียดนี่แล้ว
ให้ข่อยก้ม
ให้มึงก้มไปกูสิโลกออกให้
เอาสั่น
หนึ่งสองสามเพีย
อีขี่ขาเอ้ย
อีหยังสัน
อัดมึงลงนั่นว่าแม่นผมพี่เป็ดค่ะ
กูลกหยัง
หมวยกูนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดให้กูอยากอายพี่น้อง
โอ้ยหยอก บ่แมนกูหยอกเงินซื้อดอก
เออ
เดี๋ยวสิพาไปหาขอเลข
เอาจังสั้นล่ะ
นี่ทางไปบ่ไก่จักเม็ด
ไปจังไหนใหญ่
ไปนี่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้ายวนสามรอบ
ฮอดต้นไม้เตี่ย
เผาเลย เว้าหยอกกันซื้อดอกมามามาสิพาไปอย่าเว้าดูเออเออว้ายกีกี้
เออเอาไปไปยายไป หยุดเฮ็ดอย่างเดียวเนี่ย
ฮอดแล้วแม่
ฮอดแล้วใส่
นี่เด้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ แม่
ต้นไม้ตี
มื้อนี้ไรสดมึงเฮ็ดไปทั่วแท้ <laughs> กูบอกอย่างหนึ่งบ่คือต้นใบนี่กีกี้
คืออย่างใหญ่
คืออย่างการกล้วยเขาบักใส่แตงแก่นี่แม่ อีหามึงเอ้ยขันกูหูจักว่ากูสิเกิดมาผู้ให้มาดิกูสิบอกอีแม่ยมหีงานข้อขาดต่อออกว่าท่านสูดปุด
ต้นไม้ก็เป็นต้นไม้ร้ายแต่เกิบนี่ใหญ่
<laughs> เอ้าจีจี้มาหอดแล้วนั่งลงดิพระขอเลข
เออ ขอเลข
ขอเลขสัตเนาะ
เนี่ย
สอจองจองละจองสอจองจองโฮแมงออดแมงพันแมงมีก่อนกี่ซี่ก่อนหน่อยก่อนใหญ่ก่อน
เอ้าเอ้า
ไก่ฮะ
ใหญ่
อีหยังดิ
ต้นไม้เต้นไหมค่ะ
เฮ้ยบ่แม่นเธอตาฝาดดิ
แม่นซีแม่นละใหญ่คอยว่านั่น
เฮ้ยขางอลงโคงอยุกีกี
เฮ็ดจะไหนบะเนี่ย
ขาต้นไม่งอลงโคงอยุดัดออกจากบาทนี่
เออแม่นอยู่
เออ
เอางานี่ออกไปทางนั้น
โอ้ย
ใหญ่
โอ้ยอีผากมึงกูลงมาแล้วก็ยังยันกูตืมอยู่อีสันดาน
มื้อนี้ต้นไม้มันคือสีพลอยแห้งแต่มื้อเดียว
อีหยัง จากที่แม่นเฮามันเฉียดให้เฮาล่ะกูว่ามันบ่เอิ้นเฮาไปกินโลกทาน เอากีกี้
เออ
มาหอดแล้วหอดบ่หอดบอน
เออ
ฉันกะสิพาเธอนี่ท่าแปง
ถ้าแปลขอเลข
ท่าแป้งจีจี้พี่น้องขาได้โตดีโตได้กะสิบอกพี่น้องเบิดนั่นล่ะบ่ตัวดอกสาวข้ามฝอยนั่นน่ะรับรองว่าจริงใจกันแล้วกันพี่น้องเดี๋ยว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 
เอ้า
มึงเฮ็ดหยังก็ว่า
ถ้าแปลงแล้วเนาะ
โอ้ยอี ผีประสาทถามหามไงหือ
ไม่เห็นกูซักผ้าอยู่ทันที
คำว่าท่าแป้งนี่กูหมายถึงว่าเอาแป้งนี่ท่าต้นไม้อีห่ามึง
ตีไม่ได้ทักกูตี
เออบ่ได้ท่าจากของ
ตัวไม่มันเป็นตะขี้เดียดอะไรใหญ่
เอออดเอากับลูกหลานเขาคือเก่า
หาต้นไม้เป็นบ่
เออท่าต้นไม้ เออเอาท่าเออ เออ เออ โอ้ย กีกี้
แม่นหยัง
ท่าต้นไม้จะได้จักท่าจักสัน
คอยขี้เดียดหีมัน
ต้นไม้อยู่ใส่มีหีเบิ้งเอามานี่สิท่าให้เบิ้ง
เอาท้าใหญ่ขอเลขเข้ามาเนี่ย
นี่วิธีท่าแป้งนี่บีบแป้งใส่มือจังสี่แม่นบ่
เออ
เออหลังจากบีบแล้วนี่กูสิบอกมองนี่มึงเห็นโกนงาไหมบ่นี่
ใส่เนี่ย
เออมึงนี่ละมึงเอามือส่วนเขาโกนมานี่ ส่วนกันมึงก็ตวยขึ้นมึงก็ตวยลงมึงก็ตวยซ้ายตวยขวามึงก็ตวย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 
อย่าไปเห็นใหญ่มันเสียว
อย่า อีหุ่นน่าเกลียดนะสู อีหยังก่อกี่กี้
มาแดกออกมาหลายมืออยู่พันสีเสียวกับเธอ
เอาเบิ้งเลขบัดนี้
ป้าดใหญ่
ถ้าได้เลขหยังกี่กี้ เดี๋ยวให้ฉันเบิ้งก่อนซะ
เธอเบิ่งก่อน
ฉันได้เลข7
เลข7 7ยังใหญ่
7ยับ
จับเจ็ด
ว้าย แล้วเธอได้เลขหยังละกี่กี้
เฮ้ยขอได้เลข8ว่าใหญ่
เลข8
แม่นค่ะ
8หยัง
8เต้า
เป้าแตด
อีปอบเอ้ยบอกว่าอย่าแปร
เฮ้ยเอาสิกี่กี้
เอาจังไหน
มีโทรศัพท์บ่ในกระเป๋านั่นน่ะ
บ่มีใหญ่ข่อยบ่ได้เอามาข่อยบ่เคยมีโทรศัพท์จักเทีย
มึงบ่เคยเตรียมพร้อมอีหยังเลย
ใส่โทรศัพท์
นี่เด้โทรศัพท์กูนั่นน่ะ
รุ่นยังละนั่นใหญ่
iPhone 50
เขาหอด15นึงอีปอบ
ของกู50น่ะเสียกูโลดบัดนี้กูจิถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงเฟซ
เอาจังสั้นจี
เอาจังสั้นล่ะเนาะเอาถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินแล้วให้พี่น้องคนหูว่าเขามาอุทุมพร
แมนค่ะ
1 2 3แชะ
เออเลือดสวยใหญ่โพดเลยโพดโพด
โพดอีผัก เอากี่กี้
แม่นหยัง
เขามาสองคนมาแมนตี
กะสองคนกับข่อยกับเจ้านี่ล่ะใหญ่
เอาลองนับเบิ่งเด้อหนึ่งกูนี่
สองกูนี่
สามกูนี่
เอา
เสียงไผ่
หนึ่งกูนี่
สองกูนี่
สามกูนี่
เอา กี่กี้
ไผ่รู้แล้วใหญ่จัดการ
ป๊าดอีผักต้มตับต้มไต มึงก็ไปไว้แท้ เอ้ย
อีสันดาดเอ้ย
กูว่าอยู่ผู้ใด
มาตัวกู
กูหูอยู่มันลูกผู้ใด
ลูกไผ่
เอาทิศนึก
เอาทิศนึกพี่บ้าใส่
เอาทิศนึก
เออนึกหยัง
นึกบ่ออก พี่บ่าอุทุมพรตอนนั้น กี่กี้
เอาจังสี่ใหญ่
เอาจังไดคะ
ข่อยขายเลยเขามาซื้อเลยกับข่อยเป็นอย่าง
เอาซื้อเลขตี
เออ
อันนี้ฉันเตรียมกระดาษมาอยู่เขียนเลขให้ฉันจักบาทเนี่ย
เอามา
เอาหลายๆตัวเลยเด้อ
เออ
เอา90คูณ100
90คูณ100เออเรียบร้อยใหญ่
โตเต็งค่ะ
โตเต็งเลยเป็นบ่
เอาโตเต็งเท่านั้น
อ้าวเรียบร้อย
แล้วก็อย่าลืมบนล่าง
บนล่าง ป้าจะมาเล่นคักแท้ใหญ่
ขาดบ่ได้กี่กี้
แบบใด
4คูณ100
4คูณ100
โดยละ
เลิศอ่ะเรียบร้อย
แต่ว่าอย่าลืมตัวนี้เด้อ
ตัวไหน
91
91
เอ้ย พี่น้องขาสิบอกนะคะเด้อตัวดีนะคะ เอาข้อเป็นประกันค่ะขันบ่ออกตัวนี้นะคะ91
เฮ็ดจังไหน
บ้านแม่ตำบลเชียงขวัญอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดขันบ่ออกเอามีดปาดคอเลย91นำไปเลยสาวคำฝอยอยู่หมองใดนะคะ
เออ
ขันมันบ่ออกวันที่1ให้ยับไปซื้อวันที่16ขันมันบ่ออกวันที่16ให้ยับไปซื้อวันที่1 ซื้อจังสี่พี่น้องบ่เกิน15
เออ
ปีมันออกอยู่ดอกค่ะเทียหนึ่งนะคะ
ซัวกูนี่ถือกูเบิดเงินไปพอดี
เอา91นั่นล่ะ
91กันบ่ใหญ่
เธอบ่เอาติกีกี้
ข่อยก็ได้ซื้ออยู่
เธอจะซื้อตัวใดคะ
46แล้วค่ะ
46
เออ
ฉันเอา91
ดีโอเค เอาจังซี่
ฉัน เอาจังใด
เอามันหอดเวลาแล้วนี่ใหญ่นี่ก็เอาวิทยุมาฟังเลขทำไม
กระเป๋ากูขาด เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออมีวิทยุเอา
กูเปิดก่อนแป๊บหนึ่ง เออ เปิดแล้ว
รางวัลเลขท้ายที่ออกประจำงวดวันที่ 16 มีนาคม 2567
16 พอมึงตีวันที่ 1อีเป็ด
เอาไหม
เออ
รางวัลเลขท้ายที่ออกวันที่ 1 กุมภาพันธ์
มีนา
เอาซากหัวปอดมาถอมมึงสิฟังบ่
เออ ฟังฟัง
ฟังค่ะฟังค่ะ
รางวัลเลขที่ออก ปีบแต่ก็ยังไม่ออก
เอาคือบ่ออกคะ
ก็รอพวกหล่อนเปิดช่องวิทยุอยู่นี่ไงยะ
เดี๋ยวเวทยุของกูมันนี่มันซาบลูทูธแล้วมึงได้ยินบ่ว่าเอาออก
เอาออกซะ
รางวัลเลขที่ออกได้แก่ 46
ถึกเลข
ถึกเลขใหญ่
ดีใจน้ำ
เลิศ
เออเออดีใจน้ำ
เขามาทำบุญนี่แหละเพื่อนให้เลขเขาเอา
ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ
ฟังฟัง
เลขที่ออก 91
กูถึกเลข
ดีใจนะคะ
เลิศบ่ต้องออกอีกนะคะปิดไปโลดวิทยุกีกี้
อะไรสิใหญ่
ฮะ
อะถือคอยก็ดีใจอยู่ดอก
เออ
แต่วันนี้คอยเสียใจกับมีอยู่
แม่นหยังแหละกีกี้
คอยว่ามีเงินให้เจ้าคอยไปก็เด้อ
โอ้ยโอ้ยอีหานี่แหม่เงินกับบ่ใจายกู พี่น้องขาแต่มาถือเลขอยู่ค่ะมือที่ฉันจะไปขึ้นทะเบียนนะคะอีฉันถือเลขใต้ดินค่ะพี่น้อง
แม่หยังก็เกะ
ว้าย
เดี๋ยวก่อน
ตำรวจกีกี้ตำรวจมา
เดี๋ยวก่อนเกะว่านางหนีก่อน
ว่าจังใดค่ะคุณตำรวจ
ได้ยินข่าวว่าเถือกหยังก่อขัดขับไข่ขับข้าแท้
โอ้อีฉันนี่ถือเตะค่ะนี่ค่ะ เวทีมวยอยู่นี่ค่ะ
โอ้อันเถือกเตะน่ะสิเป็นความจริงอยู่วะเกะ
โอ้ยอย่าหยันฉันค่ะนี่ตนฉันเนี่ยค่ะคุณตำรวจ
มาอันมันใบยังนี่เกะกูถามเนี่ย
รายการอาหารฉันค่ะคุณตำรวจ
เดี๋ยวรายการอาหาร
จ้า
เกียดยังกินเนาะมาสื่อหลายเมมึงเถอะอี
อ่ะตลาดสดกับคุณตำรวจ
ตลาดสด เอาเก้ร้อยคูณร้อยนี่มันเป็นหยัง
ลอยคูณลอย อ๋อ ฉันไปตลาดนัดค่ะ ฉันไปประเมินตลาดนัด100%ให้ความสะอาด100%ค่ะคุณตำรวจ
บนล่างนะเก้
บนล่าง อ๋อมันมีสองสั้นค่ะ มีสั้นบนกับสั้นล่างค่ะ
เอาเก้บัดเนียนโตดเต่งมึงได้หัน
อ๋อ ตลาดสดค่ะ โต๊ดตับเต่งไต่กับคุณตำรวจ
สุดท้ายแล้วเก้มึงจะเฝ้าตูดหนี
เออวาโลด
4 คูณ 100มันแม่นหยังเหรอ
4 คูณ 100ไปตลาดสดบ่ขี่บ่ตักไส้จะเกียมีแต่เรียนเอา4 คูณ 100ค่ะ นี่คืออีกหนึ่งรูปแบบการแสดงของทีมงานบัวริบึงลุ่งลำเพลินมอบสู่สายตาบรรดาแฟน